เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงในความสัมพันธ์นะคะ เรามักจะโมโหง่าย เสียใจง่าย น้อยใจง่ายนะคะ หรือบางทีเราก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เราโทษคู่ของเราหรือเราโทษคนอื่นแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงกับมันนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าคนไม่รักเราคนมักจะทอดทิ้งเราอยู่เสมอ ปัญหาในความสัมพันธ์ของเราหลายๆอย่างนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวตนของเราที่อยู่ในช่วงอายุอันนี้นะคะ แต่เกิดขึ้นจาก archetype หรือตัวละครอันหนึ่งในตัวของเราที่เรียกว่าเด็กน้อยในใจนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ Sabina ก็อยากจะมาลงลึกนะคะ แล้วก็แชร์ว่าเด็กน้อยในใจของเราคืออะไร เราจะรู้จักเขาได้ยังไงนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วเราจะเดินทางเพื่อจูงมือตัวละครอันนี้นะคะ ในตัวเราอะค่ะ ให้เขาก้าวข้ามความกลัวแล้วก็การติดขัดในชีวิตได้ยังไงนะคะ ครั้งแรกค่ะ ที่ Sabina เข้าใจถึงคำว่าเด็กน้อยในใจนะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้จากโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่แชร์ทางวิดีโอหรือว่าสิ่งที่เราติดตามนะคะ ทั้งใน Instagram ใน TikTok หรือว่าใน YouTube Facebook ต่างๆนะคะ ว่าบางคนจะพูดถึงเรื่องการฮีลเด็กน้อยในใจ คำว่าเด็กน้อยในใจหรือ Inner Child นะคะ ครั้งแรกที่ Sabina มีประสบการณ์การเข้าใจเรื่องเด็กน้อยในใจนะคะ มันเกิดขึ้นเมื่อตอนประมาณปี สองพันสิบสอง ค่ะ ตอนนั้นนะ Sabina มีปัญหาด้านสุขภาพหลายอย่างเลยค่ะ แล้วมันเลยทำให้ Sabina ไม่ได้มาเจอนะคะ ศาสตร์บำบัดองค์รวม ที่เรียกว่าเรกินะคะ ซึ่งเดี๋ยวไว้วันหน้า Sabina จะมาแชร์ให้ฟังนะว่าศาสตร์นั้นคืออะไรมันช่วยเรายังไงบ้าง เพราะว่าปัจจุบันนี้ Sabina เป็นครูสอนพลังงานด้านเรกิด้วย แต่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ จริงๆก็คือ สิบสอง ปีที่แล้วนะคะ Sabina มีโอกาสได้เข้าใจค่ะว่าปัญหาทางด้านสุขภาพของ Sabina หลายๆอย่างเลยอ่ะ มันเกิดขึ้นมาจากความสัมพันธ์ แล้วบล็อกที่มันทำให้ Sabina ไม่มีความสัมพันธ์ทั้งกับเพศตรงข้ามที่ไม่มีความสุข ทั้งความสัมพันธ์กับที่บ้านที่มักจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเวลา หรือว่าคอนฟลิกต์กันตลอดเวลานะคะ มันเป็นเพราะว่าจริงๆแล้ว เด็กน้อยในใจของ Sabina ยังเก็บความทรงจำกับเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นในวัยเด็กเอาไว้อยู่ เป็นโปรแกรมอย่างหนึ่งที่เรียกว่ามันนำแล้วมันรันนะคะ แม้ว่าเราจะโตขึ้นมาแล้ว แม้ว่าเราจะเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปในความสัมพันธ์ที่มีความคล้ายคลึงหรือมีทริกเกอร์ มีการกดจุดคล้ายๆกันกับในวัยเด็กนะคะ ก็จะทำให้เด็กน้อยในใจของ Sabina เหมือนเป็นตัวละครนำขึ้นมาทันทีนะคะ แล้วก็ทำให้การสื่อสารในความสัมพันธ์นั้นเป็นแบบนั้น ทำให้เรามีการทะเลาะกันแบบนั้น ทำให้เรามีคอนฟลิกต์แบบเดิมนะคะ แล้วก็ทำให้เราวนเวียนอยู่กับปัญหา แพทเทิร์น ของความสัมพันธ์แบบเดิม ทีเนี้ยเพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ ว่าแล้วจริงๆแล้วเด็กน้อยในใจคืออะไร พวกเราทุกคนนะคะ แม้ว่าตอนนี้มือหน้าใช่ไหมคะ ทุกอย่างในร่างกายของเราอาจจะเป็นผู้ใหญ่หมดแล้วอะค่ะ แต่ในตัวของเราในจิตใต้สำนึกอะค่ะ เรามีตัวละครและพลังงานหนึ่งที่เราเรียกว่าเด็กน้อยในใจ ซึ่งนั่นเป็นพลังงานที่ก่อมาจากประสบการณ์จริงๆที่คนเคยมีในวัยเด็ก ตั้งแต่ตอนอายุแบบศูนย์ นั่นคือตั้งแต่เราอยู่ในท้องคุณแม่เลยนะคะ จนถึงประมาณเจ็ดขวบ นั่นหมายความว่าเราถูกเลี้ยงดูมายังไง คุณพ่อคุณแม่เราเครียดเรื่องอะไรบ้าง ทะเลาะต่อหน้าเราหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีการเลิกลากันในครอบครัวไหมนะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งโดยที่ใช้ การทำร้ายร่างกายกันหรือเปล่าต่อหน้าเราในวัยเด็ก หรือว่าตอนเด็กๆ บางคนนะคะ ลูกค้า Sabina หลายคนเลยจริงๆแล้ว เคยถูกตี เคยถูกว่านะ ก็คือประสบการณ์จริงเลยค่ะ ที่ตัวตนของเราในวัยเด็กอ่ะ เขาเคยเจอ ประสบการณ์เหล่านั้น เราอาจจะเรียกว่ามันคือ trauma มันคือบาดแผลที่เคยเกิดขึ้นของเราในวัยเด็กเนาะ แต่เวลาที่มันไม่ได้รับการเยียวยาแบบถูกต้อง ไม่ได้รับการเยียวยาแบบที่ใช่นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่เราโตขึ้นมา เราก็มักจะดึงดูดคู่ชีวิตของเราที่ยังทำร้ายเราคล้ายๆเดิมกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูหรือว่าใครก็ตามที่เราโตขึ้นมานะคะ หรือว่าเรามักจะดึงดูดสถานการณ์นะคะ ที่จริงๆแล้วมันอาจจะทำให้เรายังรู้สึกเหมือนเราถูกทอดทิ้ง ทำให้เรายังรู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีคนรักเรามากพอ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วตัวละครของเด็กน้อยในใจนะคะ หรือพลังงานนี้ในตัวเรา มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราจริงๆ จริงๆ จิตสำนึกของเรานะคะ ที่รันชีวิตเราอยู่ปัจจุบันนี้ เวลาเรานั่งทำงาน เราทำ Excel เราทำ Artwork เราคุยกับเจ้านาย อันนั้นเราเรียกว่ามันคือจิตสำนึกเนาะ แต่จริงๆแล้วจิตสำนึกที่มันรันชีวิตเรานะคะ มันอยู่แค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เอง เพราะฉะนั้นปัญหาในชีวิตของเรานะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้ว มันมาจากปัญหาในวัยเด็ก เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นวิธีที่เราถูกเลี้ยงดูมานะคะ เป็นเหมือนเราเรียกว่า primary เลยนะ primary care ที่มันทำให้เราเป็นคนในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ทำให้เราเหมือนมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ แบบที่เราเป็น ทีเนี้ยเวลาเราพูดถึงเด็กน้อยในใจอะค่ะ ในตัวพวกเราทุกคนน่ะ ก็มี แพทเทิร์น ของเด็กน้อยในใจที่มันไม่เหมือนกันค่ะ จริงๆแล้ว อย่างคนที่เคยถูกทำร้ายร่างกายมาในวัยเด็ก หรือว่าถูกพูดคุยกันมาแบบพูดจาไม่น่ารักเนาะ เหมือนเลเซว่าคนที่เขาเป็น caretaker ของเราคุณพ่อคุณแม่ คุณป้า หรือว่าคนในบ้านของเราที่จริงๆเขาเป็นผู้ใหญ่ที่เขาต้องมาดูแลเรา แต่เขากลับคุยกับเราแบบไม่สุภาพ คุยกับเราแบบไม่ดีอันเนี้ยค่ะ ก็อาจจะสร้างบาดแผลในตัวเรานะคะ ทำให้เราเป็นเด็กน้อยในใจที่มีแต่บาดแผล เรามักจะโตมาแล้วอาจจะรู้สึกแบบดึงดูด บางทีเราอาจจะโตมาแล้วเป็นตรงข้ามก็ได้คือตอนเด็กๆไม่ชอบเนาะเวลาคนด่าคนว่าเรา แต่เพราะเราถูกทำมาเยอะนะคะ โตขึ้นมาก็เลยอาจจะทำให้เราเนี่ยแหละ เป็นผู้กระทำผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นน้องเราหรือว่าเพื่อนเราหรือบางทีเราเป็นผู้กระทำกับแฟนเราก็ได้นะคะ จริงๆการเข้าใจตรงนี้เราจะได้เข้าใจว่าจริงๆแล้ว เราไม่ได้อยากทำหรอก Sabina เชื่อว่าคนเราทุกคนอะ โดยก้นบึ้งเวลาที่เราเกิดมาเป็นเด็กตัวน้อยๆเด็กแบบเบาะอะค่ะ เด็กทุกคนจริงๆเราก็บริสุทธิ์หมดเนาะ แต่มันเป็นเพราะกรอบของสังคม แล้วก็สิ่งที่ครอบครัวเราเลี้ยงดูมานะคะ ทำให้เรามี pattern มีพฤติกรรมแบบนี้แบบที่เราเป็น ก็คือบางคนอะแม้ว่าในวัยเด็กเราจะเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่พอโตขึ้นมา เราก็ต้องใส่เกราะ ต้องทำตัว tough เนาะ แล้วก็ต้องต่อสู้กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ต่อสู้กับทั้งเสียงที่มันทะเลาะกันในบ้านนะคะ แล้วเราจะรู้สึกว่าเราต้องต่อสู้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทำให้เราเนี่ยแหละกลายเป็นคนที่ไปกระทำแล้วไปทำลายผู้อื่น อันนี้ก็เป็น pattern หนึ่งเหมือนกันที่เราเห็นได้ในผู้ใหญ่ที่ชอบทำร้ายผู้อื่นนะคะ กับอีก pattern หนึ่งค่ะ บางคนก็คือโตขึ้นมาแล้วก็ดึงดูดคู่ที่จริงๆแล้วทำร้ายเราเนาะ เหมือนเรากลายเป็นผู้ถูกกระทำเหมือนกัน ก็คือเราเนี่ยแหละโดนเหมือนเดิม โดนทั้งว่า โดนทั้งด่านะคะ แล้วก็โดนทั้งแบบทำร้ายจิตใจแบบเดิม เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าใจว่าจริงๆแล้ว เราดึงดูดกับความเจ็บปวด เพราะเหตุการณ์ในวัยเด็กนะคะ มันจะช่วยเรามากๆเลย ทำให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วอะเด็กน้อยในใจของเราอะเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรมันถูกมันผิด หรืออะไรมันใช่ไม่ใช่ เพราะว่าถ้าเราตั้งใจมองถึงเด็กจริงๆอะค่ะ เรามองเด็กที่เรารู้จักก็ได้ อาจจะเป็นแบบลูกเพื่อน หรือว่าเป็นหลานเราเองเนาะ หรืออาจจะเป็นลูกของเราก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เป็นคุณแม่ค่ะ เราอาจจะเห็นว่าจริงๆแล้วตอนที่เขาอยู่ในช่วงวัยเนี้ย เขาไม่มีตัวกรองในสมองของเขาจริงๆอะ เพื่อที่จะมารู้ว่า เออ อะไรที่มันถูกต้อง อะไรที่มันไม่ถูกต้อง หรือว่าอะไรที่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ใช่หรือไม่ใช่ เพราะว่าสมองของเขามันยังไม่ได้พัฒนาแบบเต็มที่เนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะไม่รู้ว่าจริงๆมันอะไรมันใช่หรือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาถูกตี ถูกว่า ถูกด่า อันนี้เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาคุ้นชินและเป็นภาษาความรักโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นเลยทำให้บางคนแม้ว่าโตขึ้นมาเรารู้ตัวว่าเราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่เราก็มักจะยังดึงดูดกับสถานการณ์ที่มันทำให้เราเจ็บปวดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบหนึ่ง ทีนี้เด็กน้อยอีกรูปแบบหนึ่งที่มี pattern อีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะเป็น pattern ของการถูกทอดทิ้งค่ะ เช่น pattern ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่เลี้ยงดูเราต้องฝากเราไว้กับคนอื่นนะคะ หรือบางทีอ่ะคุณพ่อคุณแม่ก็คือเหมือนให้เราเป็นผู้ใหญ่เลยแม้ว่าเราจะอายุสี่ห้าขวบเขาอาจจะจับเราขังไว้ในบ้านเนาะ แล้วเขาก็ออกไปทำงานวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย เราก็ต้องอยู่บ้านเอง ต้องดูแลตัวเอง ต้องหามาม่ากินเอง ดูแลน้องอะไรเงี้ย ซึ่งวัยสี่ขวบหรือห้าขวบจริงๆแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นวัยที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วก็เป็นวัยที่ถ้าเราถูกทอดทิ้งแบบเนี้ย มันเหมือนสร้างความหวาดกลัวแล้วก็ความรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียกว่าอันนี้ก็เป็น pattern ของเด็กน้อยในใจอีกแบบนึงกันคือสร้างทำให้เรารู้สึกว่าเรามักจะถูกทอดทิ้งไม่มีคนดูแล แล้วเวลาที่เราไปเข้าความสัมพันธ์หรือไปอยู่ในความสัมพันธ์กับคนอื่น เราก็อาจจะเข้าไปในความสัมพันธ์นั้นๆนะคะ ด้วยความเชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะเขาก็จะต้องทิ้งเราไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองให้ได้เราก็จะต้องแบบ independent เราจะต้องไม่พึ่งเขาเราจะปิดกั้นหัวใจเนี่ยก็คือเหมือนอาจจะเป็นแบบผลลัพธ์เนาะที่มันออกมาถ้าเกิดว่าเรามีประวัติของวัยเด็กแบบนี้ค่ะ นะคะซึ่งจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่มักจะมี pattern ของทั้งสองอย่างแหละทั้งถูกทำร้ายไม่ว่าจะเป็นทางด้านความพูดหรือการว่าแม้ว่ามันจะเป็นการว่าที่เราเรียกว่าไม่ได้ด่าเนาะว่าเธอเลวเนาะหรือว่าเป็นเด็กไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นการว่าอารมณ์เปรียบเทียบว่าเธอไม่ดีพอถูกไหมคะบางคนก็อาจจะมีทั้ง pattern ของเด็กน้อยที่บาดเจ็บแล้วก็ pattern ของเด็กน้อยที่ถูกทอดทิ้งนะคะไม่ใช่ว่าเราอาจจะมีอันใดอันนึงนะบางคนอาจจะมีทั้งสองอย่างเลย เพียงแค่ว่าอันไหนนะคะที่มันจะเป็นตัวนำมากกว่าเท่านั้นเองเนาะนะคะแล้วก็มีเด็กน้อยอีกประเภทหนึ่งค่ะที่เติบโตมาในครอบครัวที่เรียกว่าป้อนทุกอย่างให้กับเราทุกอย่างที่เราอยากได้เนาะมันมาในถาดทองหมดเลยเพราะฉะนั้นเด็กน้อยประเภทนี้ที่เราโตมาเพียบพร้อมกับทุกอย่างไม่ต้องกังวลกับเรื่องอะไรเลยอะค่ะบางทีก็อาจจะทำให้ในวัยที่เราเป็นผู้ใหญ่ เราไม่สามารถที่จะ navigate ความเป็นจริงของชีวิตได้เนาะเวลาที่เราเจอเรื่องยากๆนะคะเราก็มักจะกลับไปเรานึกถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วเราก็มักจะกลับไปพึ่งกับเขาจริงๆว่าเขาสามารถที่จะกอบกู้และช่วยเราได้นะคะหรือว่าบางคนค่ะ อาจจะแบบคุณพ่อหรือคุณแม่รักเขามากมากถึงมากที่สุดเลยเนาะแล้วมันทำให้เขามีความเชื่อค่ะว่ามันไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่จะสามารถรักเขาได้มากเท่ากับคุณพ่อหรือคุณแม่เขาอันนี้จริงๆเราก็เป็นปมอันนึงนะพวกเราอาจจะโตมาแล้วคิดว่าเฮ้ยมันเป็นของขวัญอะไรเงี้ยไม่มีใครรักฉันเท่ากับพ่อแม่ฉันก็ใช่ถ้าเรามองในมุมนั้นนะมันก็มีความสวยงามแต่ถ้าเรามองในมุมมองของความเป็นจริงอะคือเวลาที่เราจะเข้าไปในความสัมพันธ์บางอย่างอะแล้วคนคนนั้นไม่ได้เป็นเหมือนคุณพ่อคุณแม่เราที่รักเราแบบไร้เงื่อนไขอะเราจะเข้าไปในความสัมพันธ์นั้นด้วยความเชื่อว่าเออแบบมันไม่มีใครรักฉันเท่ากับคุณพ่อคุณแม่ฉันแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้การการที่เรามีคู่ชีวิตหรือความสัมพันธ์นั้นๆก็จะไม่สามารถเติบโตได้เนาะเพราะว่าเรามีความเชื่อที่มันเป็นขีดกั้นจำกัดมากๆเลยนะคะที่เราคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ของเรารักเรามากที่สุดซึ่งอย่าลืมเนาะความรักที่คุณพ่อคุณแม่มีให้กับเราอะ ยังไงยังไงมันก็ไม่เหมือนกับความรักที่คู่ชีวิตของเรามีให้กับเรานะคะเพราะว่ามันเป็นรูปแบบความรักที่แตกต่างกันเนาะคือถ้าเรามองถึงในภาพใหญ่อะใช่ความรักมันคือความรักแหละโอเคอะความรักคือความรักแต่พูดถึงการดูแล ของคุณพ่อคุณแม่หรือการดูแลของคู่ชีวิตจริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีบล็อกกันเนี้ยมันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะไปเปิดหัวใจแล้วรักคู่ชีวิตเราได้หรือแม้กระทั่งรักตัวเองได้นะคะเท่ากับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เป็น pattern อันหนึ่งเหมือนกันเนาะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะที่ Sabina จะอยากให้เนาะเพื่อให้เรามองเห็นภาพแบบชัดเจนนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราแบบเติบโตมาในครอบครัวที่จริงๆแล้วมีการทำร้ายร่างกายการคุณพ่อคุณแม่ตีเราอะไรเงี้ยแต่เพื่อเป็นการหนีความเจ็บปวดอันนั้นน่ะเนาะเราอาจจะหนีความเจ็บปวดอันนั้นด้วยการแบบไปนั่งในห้องคนเดียวตอนเด็กๆหรือว่าเราไปอ่านนิทานหรือเราใช้จิตของเราเพ้อฝันเพื่อที่จะหนีความเจ็บปวดหรือเหตุการณ์ที่มันน่ากลัวอันนั้นนะคะซึ่งจริงมันเป็น coping mechanism ของเด็กแล้วก็จริงๆเป็น coping mechanism ของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ที่เวลาเราเจอเรื่องที่ร้ายๆแล้วบางทีเราไม่อยากจัดการกับมันอะเราสมองเราก็จะปกป้องเราด้วยการใช้จินตนาภาพต่างๆนะคะในการพาเราไปในพื้นที่ที่มันปลอดภัย สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับเด็กเหล่านี้เวลาที่เขาโตมาเป็นผู้ใหญ่อะค่ะก็อาจจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบไมเคิลแจ็กสันใช่ไหมคะที่เขาจริงๆแล้วในวัยเด็กเขาถูกคุณพ่อทั้งทำร้ายร่างกายเนาะทั้งแบบ ด่าเขาเปรียบเทียบเขากับพี่น้องต่างๆนานาเนาะจนทำให้เขาเหมือนขาดและสูญเสีย self ในแง่ของความรักตัวเองจริงๆนะคะตอนที่เขาโตขึ้นมาจริงๆเขาเป็นผู้ชายที่ เก่งมากๆเลยเนาะแล้วก็เป็นนักร้องระดับโลกจริงๆนะคะ แล้วเขาก็มีหัวใจที่อ่อนไหวต่อสัตว์ต่อเด็กต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเจอความเจ็บปวดมาตั้งแต่ในวัยเด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเพื่อเยียวยาอดีตในวัยเด็กของตัวเขาเองอะค่ะเขาก็มักจะไม่ชอบเวลาที่เจอเรื่องที่มันเจ็บปวดหรือเรื่องที่มันยากแล้วมันทำให้เขารู้สึกดีลกับปัญหาหรือความเครียดเหล่านี้ยากมากๆเลยแล้วด้วยหัวใจที่สวยงามของเขาเนาะที่มันเป็น essence ของเขาจริงๆอะค่ะเขาเลยสร้าง Neverland มาใช่ไหมคะซึ่งจริงๆมันเป็นบ้านของเขาที่มีสวนสนุก มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาก็รับเด็กมาเลี้ยงแล้วก็นำเด็กเหล่านี้มาแบบให้มาสร้างความสุขให้กับเด็กเหล่านี้ซึ่งจริงแล้วอะ ทุกอย่างที่เขากระทำอะ มันสวยงามถ้าเรามองในแง่ของเอ้ยดีจังเลยเขาสร้างสวนสนุกเหล่านี้เขานำเด็กเหล่านี้มาเลี้ยงแต่จริงๆแล้วมันออกมาจากบาดแผลในวัยเด็กของเขาทั้งหมดเลยและเขายังไม่ได้เยียวยามันแบบจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าตอนที่เขามาเป็นคุณพ่อเนี่ยเขาก็ยังเยียวยาเด็กน้อยในใจของเขาไปด้วยนะคะก็ตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะจากการ overdose ใช่ไหมคะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า overdose หรือว่ามีใครวางยาหรือเปล่าอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เป็น mystery ที่หลายๆคนยังสงสัยอยู่แต่นั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ Sabina หยิบเรื่องนี้มาให้พวกเราฟังเพื่อให้เราเห็นภาพแบบชัดเจนนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะจริงๆแล้วอะ เวลาที่วันหนึ่งเรามาเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ค่ะ เราก็จะต้องเยียวยาปมในวัยเด็กของเราไปด้วย แล้วเราจะสังเกตได้นะคะว่าตอนนี้เรากลายเป็นคุณพ่อหรือกลายเป็นคุณแม่ของเราอยู่ค่ะ เวลาที่ลูกของเราดื้อหรือลูกของเราทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันกระตุ้นเราอะไรเงี้ย บางทีเราก็จะจับตัวเองไม่ได้ แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่เราพูดออกมาหรือสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่ มันกลายเป็นเหมือนคุณพ่อกับคุณแม่ของเรา เพราะฉะนั้นสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนในห้องนี้เลยนะคะ ที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ค่ะ Sabina ก็อยากจะ encourage เราว่าถ้าเราจับตัวเองได้เนาะ ก็พยายามที่จะแบบปรับวิธีการสื่อสาร ปรับวิธีการเลี้ยงดูลูกของเรานะคะ ให้มันแตกต่างจากวิธีที่เราถูกเลี้ยงดูมา อันนี้เป็นวิธีหนึ่งเลยที่ตัวเราเองจะได้มีโอกาสเยียวยาเด็กน้อยในตัวเราด้วยผ่านการเป็นคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละนะคะ วิธีที่สองค่ะ คือวิธีที่เรารับผิดชอบและดูแลเด็กน้อยของเราจริงๆนะคะ นั่นก็คือเมื่อเราจับได้ค่ะว่าเวลาที่เราเสียใจ เวลาที่อารมณ์ของเราขึ้นมา มันพีคมากๆเลยในความสัมพันธ์น่ะ มันพีคมากๆเลยกับเพื่อน หรือมันพีคมากๆเลยกับแฟนเราอะค่ะ Sabina อยากให้เราลองจับตัวเองให้ได้ แล้วลองดูว่า เอ๊ะ เหตุการณ์อันเนี้ย มันเคยมีอะไรในวัยเด็กของเราหรือเปล่า คล้ายๆกันเลย ที่มันทำให้ฉันรู้สึกแบบเดียวกัน แล้วลองไปทำความเข้าใจค่ะว่าจริงๆแล้วความต้องการที่เราต้องการในวัยเด็กตอนนั้นน่ะ มันคืออะไรนะคะ ตัวอย่างที่ Sabina จะให้ค่ะ คือมีผู้ชายคนนึงค่ะ ที่เขาอะต้องแบบเหมือนเขาต้องไปทำงานที่เกาะเนาะ เรียกง่ายๆมันไม่ใช่เกาะแบบไกลมากนะ มันเป็นเกาะที่แบบใกล้ๆกับเมืองเนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถนั่งเรือไปเฟอร์รี่ไปมาได้ภายในเวลาแบบหนึ่งชั่วโมง ผู้ชายคนนี้ค่ะ เขาก็ต้องนั่งเรือออกไปทำงาน แล้วภรรยาเขาอะก็เป็นครูสอนเนาะ ภรรยาเขาก็ต้องไปสอนที่โรงเรียนเสร็จแล้ว พอสอนที่โรงเรียนเสร็จก็ต้องกลับบ้านมาเตรียมของทุกอย่างให้ลูกเสร็จแล้วก็จะต้องออกมารับแฟนเขาอะที่ท่าเรือทุกวันตอนประมาณหกโมงสี่สิบห้าถึงทุ่มหนึ่งประมาณนี้ ซึ่งหลายๆครั้งอะค่ะ ด้วยความรับผิดชอบของแฟนเขา มันก็ทำให้เขามารับผู้ชายสายเนาะ แล้วผู้ชายคนนี้ก็โมโหแบบโมโหมากเลย โมโหอารมณ์เสียมากว่าทำไมทุกครั้งแบบกลับมาบ้านเนี่ย แฟนต้องมารับฉันสาย เขาไม่เห็นใจฉันเลย เขาไม่เห็นฉันเลยว่าฉันต้องรอนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ ผู้ชายคนนี้เขามีโอกาสได้ตกผลึกเรื่องเด็กน้อยในใจของเขาอะแล้วจับตัวเองว่าจริงๆแล้วมันมีต้นตอหรือมีรากของเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ เขามาค้นพบว่าจริงๆแล้วตอนเด็กๆอ่ะ คุณพ่อคุณแม่ของเขาก็ต้องทำงานทั้งสองคน แล้วก็มักจะมารับเขาสายที่โรงเรียนเหมือนกัน ทำให้เขาต้องรอคุณพ่อคุณแม่ที่โรงเรียนแล้วระหว่างที่รออ่ะ บางครั้งอ่ะ ก็ทำให้เขาต้องมีคนอื่นไปส่งหรือว่าหาวิธีการกลับบ้านเอง เพราะคุณพ่อคุณแม่ลืมมารับเขาเนาะ เพราะฉะนั้นปรัชญาในเรื่องนี้คือทุกคนบางทีอ่ะ สิ่งที่เรากำลังโมโหผู้อื่นอยู่ มันอาจจะไม่ใช่เขาเนาะ แต่มันอาจจะมาจากเรื่องราวของเราในวัยเด็ก แล้วแน่นอนค่ะ วันนี้ถ้าคนคนนั้นที่คุณกำลังโมโห และคุณกำลังทริกเกอร์และเสียใจด้วยอยู่ มันเป็นคุณพ่อกับคุณแม่เราเองเนาะ Sabina ก็อยากจะให้เราจำไว้เสมอว่าจริงๆแล้วอะในหน้าที่ของเขาอะเขาเองก็เคยเป็นเด็กน้อยมาก่อน เคยเป็นเหมือนกันเลยถูกบาดเจ็บมาถูกทอดทิ้งมา เพราะฉะนั้นด้วยความรู้ด้วยการศึกษาของเขาด้วยการพัฒนาตัวเองของเขาอะมันอาจจะไม่ได้เลเวลเท่าเราเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็ทำได้ดีที่สุดเท่านั้นจริงๆค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญมันคือการที่เราเริ่มที่จะรู้ตัวเองว่าเออจริงๆพ่อแม่เราก็เคยเป็นเด็กมาก่อนเหมือนกัน แล้วเราเริ่มมาตอบสนองสิ่งที่เราต้องการด้วยตัวของเราเองค่ะ หยุดที่จะไปพึ่งเขาให้เขามาตอบสนองสิ่งสิ่งนี้ในตัวเรา แต่เราตั้งใจที่จะตอบสนองสิ่งสิ่งนี้ในตัวของเราเองนะคะ Sabina เชื่อมากๆเลยว่าถ้าเราทำแบบนี้ได้นะคะ ความสัมพันธ์ของเรามันจะดีขึ้นมากๆ แล้วก็อีกหน่อยไปเราอาจจะอยากไปตอบสนองเขาก็ได้นะคะ ว่าในสิ่งที่เขาต้องการมันคืออะไร เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เรามาพบกันค่ะ บ๊ายบาย